สวัสดีค่ะทุกคน ยายจะพามาทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ สอนทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ อันนี้พริกแกงค่ะ กระเทียม หอมแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะตำไว้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ อ่าเขาเรียกว่าข้าวเบือค่ะ ข้าวแช่น้ำแล้วก็เอา เอามาแช่น้ำแล้วก็พอมันนุ่มแล้วก็มาตำนะคะข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว อาจจะเป็นข้าวเจ้าก็ได้ถ้าคนไม่มีข้าวเหนียว อันนี้คือวัตถุดิบของเราก็คือหน่อไม้นะคะ ทุกคน เเดี๋ยวยายจะพามาดู มา ผัดหมูก่อนค่ะ มีหมูสามชั้นด้วยนะคะ จะใส่หมูสามชั้นนะคะ ผัดหมูสามชั้น ผัดหมูสามชั้นให้หอมไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกมาผัดนะคะ ต่อไป ผัดรวมกับ หมูสามชั้น ใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะ หมกหน่อไม้จะอร่อย แล้วก็ใส่น้ำยานางด้วยนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ใบ ใบนางรัก ผัดก่อนนะคะ ผัดให้หอมก่อน พริก พริกแกงที่เราตำ ไม่ใส่หัวข่านะคะทุกคน <coughs> หอม นายหันหน้าหนีนะ <coughs> หอม หอมมันเข้าจมูกเห็น ผัดไปเรื่อยๆ อ่า น้ำปลา เดี๋ยวอย่างอื่นเราจะไปผสมกันข้างนอกนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแล้วยายจะมาผสมใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้คือหมูหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นที่ยายผัด ผัดใส่เครื่องแกงนะคะ ทุกคน ผัดใส่เครื่องแกงนะ แล้วยายก็จะปรุงเครื่อง ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้านิดหน่อยเดี๋ยวเราไปใส่ที่หน่อไม้อีกนะคะ มาใส่ที่หมูก่อน คนให้เข้ากัน อันนี้ผัดแล้วนะคะ หมู ผัดรวนเขาเรียกว่ารวน แล้วก็จะมีใส่น้ำยานาง นี่น้ำยานาง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลว นี่ใส่น้ำยานางนิดหน่อย ใส่น้ำยานางนิดหน่อยแล้วก็ใส่ผงชูรส จังเยอะ พอนัวๆ คนเข้ากันนะคะ ก็จะเอาหน่อไม้ลงนี่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อที่ยายตำไว้ หน่อไม้ลงมาเลยค่ะ เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะคะ จะผสมกันนะ ผสมเครื่อง แล้วเราย้ายจากกระมัง หน่อไม้มาใส่กระมังหมูนะคะ จากหน่อหน่อไม้มาใส่หมูนะคะ ทุกคนนี่ นี่ คนให้เข้ากัน รักนะคะ บางคนก็จะใส่ชะอมด้วย อ้าวนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่ คลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้นะชิมแล้วอร่อยอ่ะห่อเลยยายห่อห่อ เดี๋ยว เอาหมูใส่กัน อ่ะ ห่อ นี่ ห่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน แค่นี้แหละจ้า เสร็จแล้วจ้าพาทุกคนดูเสร็จแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ